หลายคนบอกว่าโอ้โหเป็นกังวลใจมาก เพราะว่าเราพบผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่ภาคเหนือของบ้านเรา ซึ่งนั่นมันจะส่งผลกระทบกับหยุดยาว 4 วันที่จะถึง
กำลังกินกำลังเที่ยวอ่ะอืม
ถูกต้องค่ะรวมไปถึงในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้พอคนพบโควิด
ค่ะ
-19 ในพื้นที่ภาคเหนือในหลายจังหวัด โอ้โห ปรากฏว่านักท่องเที่ยวกังวลค่ะ ต้องทำยังไงอ่ะแล้วเราจะไปเที่ยวได้ไหมอ่ะ
ทำยังไง
และไอ้ที่จองตั๋วไปแล้ว
ค่ะ
จองรีสอร์ทไปแล้ว แล้วยังไงอ่ะ ควรจะยกเลิกไหม
คือ ควรใช
หรือจะไปเที่ยวได้ต่อ
่
แล้วไปแล้วจะติดโควิดไหม หรือจะยังไง
อืม ขอความมั่นใจยังไงดี
ใช่ คือแม้ว่าท่านผู้ว่าของเชียงใหม่บอกว่า
ค่ะ
ถ้าใครไปแล้วติดโควิดในพื้นที่อ่ะจ่าย100,000 ถ้าเสียชีวิตจากการติดโควิดในพื้นที่จ่าย1,000,000
อืม
แต่ถึงยังไงก็เถอะ
แต่ก็ไม่อยากได้
หลายคนกังวลนะคะ ตกลงว่าในพื้นที่เชียงใหม่นั้นเป็นพื้นที่สีแดงจริงหรือไม่
ค่ะ
จองตั๋วไปแล้วต้องยกเลิกจริงหรือไม่
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราไปสอบถามกับนายแพทย์วัชรพงษ์คำล่าค่ะ ท่านเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีผู้ป่วยโควิด -19 ด้วย คุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะก่อนอื่นถามเลยว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่เชียงใหม่กับเชียงราย
สวัสดีครับครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ในสถานการณ์ส่วนของจังหวัดเชียงรายเองนะครับ เราก็พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ที่ยืนยันแล้วจำนวน 3 รายด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับ แล้วก็ 3 รายนี้ได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วผู้สัมผัสใกล้ชิดล่ะคะ
ครับ ครับสำหรับผู้สัมผัสใกล้ชิดนะครับ ใน รายที่ 1 กับรายที่ 2 ของจังหวัดเชียงรายนะครับ มีผู้สัมผัสใกล้ชิดอยู่ทั้งหมด 26 รายนะครับ แต่ใน 26 รายก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ในฝ่ายการแพทย์และสาธารณสุขนะครับ ประมาณ 20 รายด้วยกันนะครับ ซึ่ง ในผู้สัมผัส ทั้งหมดนะครับ มีอยู่ 46 รายด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับครับผม
อืม คุณหมอคะ
มีเสี่ยงสูงอยู่ 17 รายครับ ในเสี่ยงสูงที่อยู่ 17 รายเนี่ยให้ผลลบอยู่ 8 รายครับ ซึ่งตอนนี้กำลังติดตามผลที่ตรวจไปอยู่ในวันนี้นะครับ
ค่ะแต่ตัวคนไข้เอง
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้คือเอาอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้สำหรับตัวคนไข้เองเมื่อวานผมได้ไปสอบถามอาการดูก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีนะครับไม่มีอาการ
คุมได้ ค่ะ
อะไรที่เพิ่มเติมนะครับผม
แล้วผู้ป่วยเองมีการเปิดเผยไทม์ไลน์ตัวเองเป็นข้อเท็จจริงใช่ไหมคะ
ครับในไทม์ไลน์ที่นำเสนอครับ ก็ถ้าเกิดมีการแถลงข่าวอะไรไปเรียบร้อยแล้วก็ยืนยันไทม์ไลน์ที่ผู้ป่วยได้ให้ไทม์ไลน์ตามนั้นเลยนะครับ
คุณหมอขา
ครับครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวเรายังไปเที่ยวได้เหมือนเดิมไหมคะ
ครับ ครับสำหรับในส่วนของเชียงรายเองนะครับ เมื่อวานท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายท่านได้ให้สัมภาษณ์ไปนะครับ ว่าสำหรับผู้ป่วยที่มา ใน3รายนี้นะครับ เป็นผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อจากต่างประเทศเข้ามานะครับสำหรับในเชียงรายเองขณะนี้เองเนี่ยเรายังยืนยันว่าเรายังไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายรายใหม่เลยนะครับสำหรับที่ติดในจังหวัดเชียงรายนะครับผม
แปลว่าเรายังสามารถไปเที่ยวเชียงรายได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ฮ่า
แต่คุณหมอขาหลายคนกังวลค่ะบอกว่าพอมีคนติดเชื้อที่อยู่ที่เชียงรายเนี่ยพอเราไปเที่ยวเสร็จปุ๊บออกมาจากเชียงรายเราต้องกักตัวอันนี้
ครับ
นี่แหละนี่แหละ
เป็นเรื่องจริงไหมคะ
ครับ ครับประเด็นคือการกักตัวหรือไม่อย่างไรนะครับในส่วนของพวกเราเองยังยืนยันว่าในส่วนของจังหวัดเชียงรายเองเนี่ย ภาพของสาธารณสุขนะครับก็มีการนำผู้ที่เจ็บป่วยนะครับเข้ารับการรักษาแล้วก็ผู้ที่มีการสัมผัสใกล้ชิดทั้งกลุ่มเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำนะครับเรามีรายชื่อทั้งหมดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รับการกักตัวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้ประชาชนที่ใช้ชีวิตอยู่ทั่วไปเนี่ยนะครับก็ สามารถนะครับดำเนินชีวิตได้ตามปกตินะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาจจะต้องมีการสังเกตอาการตัวเองด้วยนะครับหากมีอาการ มีไข้ไอมีไข้ต่ำๆหรือมีไอแห้งๆนะครับหรือลิ้นไม่รับรสเนี่ยนะครับหรือมีอาการใกล้เคียงกับของโควิด -19 ก็สามารถเข้าไปรับการตรวจ ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเที่ยวที่เชียงราย
ใช่ครับ
ต้องป้องกันตัวเองยังไงบ้างคะ
สวยจังเลยใบตอง
ก็ ในมาตรการของจังหวัดเชียงรายเองนะครับก็จะต้องมีการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนะครับมีการ สร้างมาตรการในการทำความสะอาดสถานที่นะครับสำหรับคนที่จะมาท่องเที่ยวนะครับก็มีวัคซีนที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับก็คือใช้หน้ากากอนามัยนะครับกิน
ค่ะ
อืม
ร้อนช้อนกลางนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับพกแอลกอฮอล์เจลนะครับไม่ไปสถานที่ที่มีความแออัดสูงนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องลงทะเบียนนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผ่าน
ค่ะ
แอปพลิเคชันไทยชนะนะครับก็ดีหรือลงทะเบียนผ่านสมุดลงทะเบียนในสถานที่ประกอบการต่างๆที่ได้กำหนดไว้ก็ดีนะครับก็สามารถท่องเที่ยวได้ตามปกติครับผม
ค่ะ
อืม
คุณหมอคะ
ค่ะ
สุดท้ายอยากให้คุณหมอสร้างความมั่นใจกับนักท่อง
ครับ
ค่ะ
เที่ยวหน่อยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะหยุดยาว 4 วันรวมไปถึงใกล้กับเทศกาล
ครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยอยากให้
ครับผม
ค่ะ
สร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวแล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ครับผม ครับผมในจังหวัดเชียงรายเองนะครับพวกเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการต่างๆในจังหวัดเชียงรายนะครับก็ เห็นความสำคัญนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับการควบคุมโรค โควิด -19 ในครั้งนี้นะครับก็คิดว่าในส่วนของจังหวัดเชียงรายเองขณะนี้เองอากาศเริ่มอุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วนะครับก็ดอกไม้ก็เริ่มสวยงามแล้วนะครับก็เชิญ
สวยมาก
ค่ะ
ชวนให้มาเที่ยวนะครับจังหวัดเชียงรายตามปกตินะครับแต่อย่าลืมนะครับในการใช้หน้ากากอนามัยนะครับล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องลงทะเบียนไทยชนะหรือลงทะเบียนเข้ารับการบริการในสถานประกอบการต่างๆด้วยนะครับผม
ค่ะขอบพระคุณคุณหมอนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ